الحمد لله الحمد لله الذي يحب الطائعين ويكافئ المخلصين ويضاعف بره على المحسنين. وأشهد أن لا إله إلا الله القوي المبين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ورسول الله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وقال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, พี่น้องที่เคารพของเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนทุกท่าน ณ ตอนนี้ ในสมัยนี้ พี่น้องเราทุกคนประจักษ์และรู้ดี ว่าพี่น้องของเราที่อยู่ต่างประเทศ ถึงแม้ว่าไม่ใช่ ออกมาจาก ครรภ์เดียวกันกับเราก็ตามแต่คนเหล่านั้นเขามีกะลิมะห์เดียวกับเรา สังคมปั่นป่วน แม้กระทั่งตัวเราเองจะอยู่ไกลเป็นหลายพันกิโลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เราก็อดเป็นห่วงพี่น้องของเราไม่ได้ ทีนี้นบีเราได้สอนให้พวกเราในความเป็นมุสลิมให้มีความสมัครสมานสามัคคี ให้มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ได้ด้วยด้วยแรงก็ด้วยดุอาก็ยังดี และไม่อนุญาตที่เราจะซ้ำเติม ความแตกแยกให้มันแตกแยกมากขึ้น ในยุคสมัยนบีเรานั้น อาหรับห้าสิบสี่เผ่าพันธุ์ พอนบีเราถูกแต่งตั้งเป็นศาสดานบีล้อมรวมมาเป็นกลุ่มเดียวกัน มนุษย์เราถึงแม้ว่าจะต่างเผ่าพันธุ์ ต่างจิตต่างใจ แต่ทุกคนต้องอยู่ในกรอบเดียวกัน อยู่ในใต้ คำสั่งใช้และคำสั่งห้ามของศาสนากันทุกคน ไม่มีใครถูกยกเว้น สักคนหนึ่ง เจ้ารวยแล้วเจ้าไม่ต้องเรียนไม่มี เจ้าสบายแล้วเจ้าไม่ต้องมายั่งไม่มี เจ้าผอมแล้วเจ้าไม่ต้องถือศีลอดไม่มี คำสั่งอัลลอฮ์เหมือนกันหมดบ่งบอกถึงความเป็นธรรมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกคนเกิดมา ต่างจะต้องเรียน อย่างน้อยก็ต้องพ้นภาคฟัรฎุอีน ทุกคนเกิดมาต้องละหมาดห้าเวลา ขี้เกียจสุดแล้วห้าเวลาต้องได้ มากกว่านั้น ตะฮญุดเอ่ย ราวาติบเอ่ยดูฮาเอ่ยชูรุกเอ่ย ไอ้นั้นไม่ทำก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าทำแล้ว ได้ผลบุญ แต่ถ้าซุฮรี เราไม่ทำ พันธสัญญาบทลงโทษมี อัสรีเราขี้เกียจพันธสัญญาบทลงโทษมีมักริบก็เช่นเดียวกันอิชาก็เช่นเดียวกันซุบฮีก็ไม่เว้น และที่สำคัญ ให้เราอยู่ร่วมกันสมัครสมานสามัคคีอย่ามากลั่นแกล้งซึ่งกันและกันอย่ามาปิดบังในบางสิ่งที่เราไม่ต้องการทั้งที่สิ่งนั้นเป็นความจริง และอย่ามาตีรวน อย่ามาโมเม เพราะฮุกกลมที่เราใช้กันณปัจจุบันเป็นฮุกกลมที่ ถูกถอดมาจากอัลกุรอานและหะดีษมาพันกว่าปีที่แล้ว เราจะมาสับเปลี่ยนในยุคของพวกเราไม่ได้ หลายหลายคนยังเข้าใจผิด พอได้ความรู้สักนิดเรียนแค่ร้อยกว่าหน่วยกิต ก็จะพลิกพื้นหูกลมให้เป็นอย่างอื่นตามอำเภอใจ นบีของเราทำตัวอย่างของความสมัครสมานสามัคคี บรรดาซอฮาบะห์ก็ทำเป็นตัวอย่าง อาเลมอุลามะสืบทอดกันมาจนมาถึงยุคพวกเรา ไม่เคยขาดตอนที่เราเรียกว่าสายทาง อะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เราไม่สะดวกจะทำเราไม่สะดวกจะปฏิบัติ ถ้าสิ่งนั้นไม่ได้ฮารามอย่างชัดเจน เราอย่ามาแกล้งเพื่อน เพื่อจะให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเพื่อจะให้เกิดการตีรวนเพื่อจะให้เกิด ความขาดความสามัคคี ผมจะยกตัวอย่าง ในเดือนที่ผ่านมาเดือนรอบีอุลอาวาล มุสลิมทั่วโลก มากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน สดุดี ศอลาวะห์ เลี้ยงอาหาร พบปะพี่น้อง ทำความดีกันอย่างล้นหลาม ที่เราเรียกกันว่าทำเมาลิด มีในกิตาบอื่นๆอย่างมากมายในกิตาบอิหม่ามซายุตีเจ้าของกิตาบจำหะดีษห้าแสนรวมทั้งสายรายงาน เขายังบอกเลยใครทำได้ผลบุญมหาศาล แต่ เราไม่รู้คิดอะไร เราไม่ทำไม่ว่าแต่เราไปแจกบิดอะห์เขาแจกชิริกเขา ในขณะที่เราหะดีษห้าสิบก็ไม่ได้จำทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งซะเปล่าๆ ถ้าเรามีความรู้ เราเปิดสอนสิครับ แต่นี่เราอ่านกิตาบยังไม่เป็น แต่เราเก่งแต่แจกบิดอะห์เขาแจกชิริกเขา พอเขาถามกลับ เรากลับตอบไม่ได้ได้สักอย่าง ทำไมเราชอบอ่านแค่กุลุบิดอะตินดอลาละทำไมเราไม่อ่านมันฮัสมันซันนะฮัสมันซันนะซุนนะตันซุนนะตะฮัสนะตินนะทำไมเราไม่อ่านมาก และทำไมเราไม่อ่านมากว่าวะกุลลุมาสกตะอันฮุฟะฮุวะมาอะฟะอันฮุ เรามักจะอ่านแค่กุลุบิดอะห์กุลุบิดอะห์ในขณะที่เราอ่านกุลุบิดอะตินดอลาละเราอธิบายยังไม่ถูกเราอธิบายยังไม่เป็น เวลาเราอ้างเราอ้างอัลกุรอานแต่ในอัลกุรอานบอกยัรฟะอิลลาฮุลลซีนะอามานุมินกุมวัลลซีนะอูตุลอิลมะดะรญะ อัลลอฮ์บอกว่า พระองค์อัลลอฮ์ได้ยกระดับคนที่มีอีมานของพวกเจ้าและคนที่มีความรู้ของพวกเจ้า แต่เราอ้างอัลกุรอานเราเหยียบผู้รู้เราไปยกคนอวดรู้ เล่นไหนล่ะที่เราว่าเราตามอัลกุรอาน ฉะนั้นไอ้ประเภทอ้างพอสักทีสร้างความปั่นป่วนเปล่าๆ ไม่สาเหตุเพราะการอ้างนี้หรอกหรือ ที่ทำให้มุสลิมเกิดความ แตกแยก เกิดความร้าวฉาน ความสมัครสมานสามัคคีหายไปเลย ในขณะที่เราอ้างอัลกุรอานเราอ้างนบี ในขณะที่พี่น้องเราถูกยะฮูดีรังแก เราแอบเข้าข้างยะฮูดี ในขณะที่ คนที่เราด่าเขาประณามเขา เขาช่วยมุสลิมตั้งเยอะแยะ ฉะนั้นความสามัคคีจะต้องมีอย่ามีแค่ปลายลิ้น พี่น้องครับ เจ้าของกิตับบะฮรุลมาซี มุฮัมมัดอิดริสอับดุลอับดุลรออุบอัลมารบาวี คนที่เรียนอย่างต่อเนื่องห้าสิบเก้าปี ขาดอีกปีเดียวจะครบหกสิบปี ในกิตับของเขาก็ได้บอกว่าการทำเมาลิดเป็นบิดอะห์ฮะซะนะห์ ในขณะที่เราเรียนสี่ปีเราฮุกกมฮารามปิดหูปิดตาฮุกกม พอเขาถามว่าหลักฐานจากไหนฮารามนบีไม่ทำ ไม่มีในหลักศาสนาสิ่งที่มันนบีไม่ทำฮารามไม่มี มีคือสิ่งที่นบีห้ามนั่นแหละก็ทำไม่ได้ ฉะนั้นท่านอย่ามาแกล้งปิดตาข้างหนึ่งเปิดตาข้างหนึ่งอย่ามาแกล้งเหยียบคนรู้และยกคนอวดรู้ มันไม่มีประโยชน์และมันอันตรายต่อตัวท่าน เพราะสาเหตุที่ผ่านมาในการยกคนอวดรู้ปิดกั้นคนรู้เราเออเลยในหลายหลายมัสยิด คนละหมาดนับรุกลละหมาดยังไม่ครบ คนละหมาดยังไม่รู้จักอัลลอฮ์สาเหตุอะไรล่ะเพราะเราปิดกั้นคนรู้เราเอาคนอวดรู้ นี่คืออันตราย ฉะนั้นสภาพของคนเนี่ยมันสองประเภท คนรู้กับคนไม่รู้ ถ้าสอนกิตาบได้แสดงว่าคนรู้ ถ้ายังอ่านกิตาบไม่เป็น ท่านอย่ามาหลอกตัวเองเลย ท่านเรียนเถอะครับ และความรู้ไม่ใช่ได้ด้วยตำแหน่งนะ ความรู้ไม่ใช่ได้ด้วยการเคลื่อนยกนะ ความรู้ได้ด้วยการเรียน ถ้าท่านเรียนต่อเพื่อนจะเหยียบท่านก็รู้ แต่ถ้าท่านไม่เรียนต่อเพื่อนจะยกขึ้นฟ้าท่านก็ไม่รู้ นี่คือความจริง เวลาเราพูดนบีบอกนี่อุตลุบุลอิลมามินัลมะฮดีอิลัลละฮดีจงแสวงหาความรู้ตั้งแต่ในเปลอยู่ลุมฟังเท่าแต่อ่านแต่ไม่ได้เรียน เลยไม่สามารถแยกแยะอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่ อิหม่ามชาฟีอีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า มา อัฮดะซะมาอัฮดะซะ มิอา อิหม่ามชาฟีอีกล่าวเกี่ยวกับบิดอะห์ จะแบ่งเป็นห้าห้าชนิดห้าประเภท วะคอลาฟะกิตาบะ เอาสุนนะตันเอาอิจมาอันเอาอัซรัน ฟะฮุวะบิดอะตุดดะลาละตุวะมาอัฮดะซะมินัลค็อยรวะลัมยุคอลิฟชัยอันมินซาลิกะฟะฮุวะบิดอะตุลมะฮมูดะตุ นั่นคือคำพูดของอิหม่ามชาฟีอี มาอัฮดะซะวะคอลาฟะกิตาบันเอาสุนนะตันเอาอิจมาอันเอาอัซรันฟะฮุวะบิดอะตุดดะลาละตุ สิ่งนั้นเพิ่งเกิดและขัดแย้งกับอัลกุรอานหรือหะดีษหรือคำพูดร่องรอยของอุลามะนั่นคือบิดอะห์ดะลาละห์ วะมาอัฮดะซะมินัลค็อยรวะลัมยุคอลิฟชัยอันมินซาลิกะฟะฮุวะบิดอะตุลมะฮมูดะตุ นั่นคือกอลัชชาฟีอีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ วะกาละไอดอน อัลบิดอะตุบิดอะตานี ฮะซะนะห์ฟีกอบีฮะฟี ฉะนั้นสิ่งใดที่เราไม่อยากทำ ถ้าไม่ชัดว่าฮาราม เราก็อย่าไปหาเรื่องเพื่อน ก็อย่าไปทำ เขาจะทำ ก็ให้เขาทำไอ้ที่เราจะห้าม ตนปล่อยดอกเบี้ยกินไอ้นั้นห้ามเลยไอ้นั้นมันฮารามอิจมาอุลามะ แต่เราไม่ห้ามล่ะ พอของฮารามชัดเราไม่ห้าม แต่พอของที่ไม่ถูกใจเราเราห้าม และเวลาเราพูด เราตามสุนนะนบีสามนบีไหนใช้อย่างนั้น หยุดสักทีพอสักทีไอ้ประเภทเอานบีมาอ้างนี่พอ เพราะอ้างนบีนี่แหละ คืออ้างถ้าอ้างจริงไม่เป็นไรถ้าอ้างที่อ้างที่เราเจอเนี่ยขี้ไก่กินได้ขี้วัวกินได้เยี่ยวอูฐกินได้ ละหมาดตามตัวอิหม่ามในโทรทัศน์ละหมาดตามได้ และนบีไหนก็สอนอย่างนั้น โอ้มันแปลก อัลกุรอานหนึ่งหกพันหกร้อยหกสิบหกอายะห์คนที่รู้มากกว่าเราละเอียดกว่าเราคืออุลามะไม่ใช่เราฉะนั้นฮุกกมมาเดิมเป็นอย่างไรเราตามนั้น เราอย่ามาเปลี่ยนเลย ทำไมคนสามจังหวัดชายแดนใต้เรียนระดับสี่สิบปีขึ้นเขาสอนเหมือนกันหมด คนอาหรับก็รู้นะเมื่อเอ่ยคำว่าฟาตอนีดารุสสลามเป็นแหล่งอุลามะ ในขณะที่เรานั้นไม่ได้เรียนเท่าเขาแต่เราไปบาตายเขา ในขณะที่พอเพื่อนถามหะดีษที่เราออกจากปากเราเขาถามในเนื้อหาหะดีษมายุคอซมินัลหะดีษเราก็กุกกักกุกกักเราอธิบายเขาไม่ได้แล้ว เราเอาไม่ออก เพราะเราเรียนน้อย แต่เราหลงตัวเอง ในขณะที่อุลามะเขาเรียนมาก เขาไม่ได้หลงตัวเองเขาอยู่แบบธรรมดาเขาพูดอะไรตรงไปตรงมา แต่เรามักจะพูดอะไรต้องมีอะไรในกอไผ่ และพูดก็กลับไปกลับมาวันนี้เป็นอย่างนี้เดือนหน้าเป็นอีกอย่างนึง ฉะนั้นของแบบนั้นเราอย่ามาพูดให้มันทะเลาะอุลามะวางไว้แล้วเราจะทำไม่ทำอยู่ที่เราไม่ต้องไปต่อแย่เพื่อน ถ้าเราพูดถึงในมอลิดมีอะไรบ้างที่ฮาราม ไม่มี อ้าวแล้วเราไปฮุกกมฮารามพอเพื่อนถามในหะดีษบทไหนมอลิดฮารามไม่มีในกุรอานอายัดไหนฮารามไม่มี อ่าแต่เราปิดตาไม่ได้ไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่อย่างนั้น นี่คือมันแปลก อัซฮาร์มหาลัยอัซฮาร์แหล่งรวมอาเลมอุลามะระดับโลกเขาทำทุกปี เรากีตาบสอนไม่ได้อ่านยังไม่เป็นด้วยซ้ำบิดาบิดาใช้คำนี้แหละ ต้องการให้ทะเลาะ ไม่ทำท่านก็อย่าทำอย่าไปแจกบิดาให้เขา ฉะนั้น ความรู้ต้องเรียน เรียนแล้วต้องอามาตอามาตแล้วต้องถูกต้องตามที่เรียน ละหมาดนบีบอกให้คอซอ เราละหมาดพอตักบีรปั๊บแต่งตัวในละหมาดทันทีดึงตรงนู้นลูกแม้กระทั่งยางรถรับแม้กระทั่งโทรศัพท์ แต่เวลาอ้างอ้างนบี มันมันมันแปลกตรงนี้ในขณะที่เราเห็นคนละหมาดที่เขาไม่ได้อ้างอะไรมากมายเขาละหมาดนิ่ง โทรศัพท์เขาไม่รับจะดังก็ดังไปได้ ตราบใดที่เขาไม่ให้สลามเขาไม่รับหรอกครับโทรศัพท์ พี่น้องครับ วันเวลาเดี๋ยวนี้เร็ว และความแตกแยกมันง่ายพอแตกแล้วจะสามัคคีมันยากฉะนั้นอย่าทำความแตกแยก ไม่มีความรู้ไปเรียนคาใจไปถามผู้รู้ อย่ามาเอาหนังสือแปลไทยและจะมาอ้างว่านี่ในหนังสือหลักฐานอย่านะครับ ถ้าท่านเอากิตับเดิมกิตับตุรอสอาหรับก็ดียาวีก็ดีพอจะรับฟังได้เพราะคนเหล่านั้นเขาเรียนระดับสี่สิบปีขึ้น แต่ถ้าหนังสือแปลไทยคนเรียนแค่สี่ปีแค่ทำหนังสือพาณิชย์เพื่อจะขายเท่านั้นหรอก จะมาอ้างเป็นหลักฐานไม่ได้หรอกครับเพราะผมเคยถามเจ้าของตำราที่เขียนถามในเนื้อหาที่เขาเขียนเขายังปิดเขายังมองตากิ๊บปักกิ๊บปักกิ๊บปักไม่มีคำตอบให้ บ่งบอกว่า เขียนแค่ต้องการพาณิชย์ไม่ใช่หนังสือศาสนา ชื่อหลักศาสนาความเป็นจริงไม่ใช่ ทำไมพี่น้องไม่เช็คแต่ละคนตำราแต่ละคนสมัยก่อนเขาเรียนระดับสี่สิบปีขึ้นตั้งนั้น ฉะนั้น ความเป็นพี่น้องขอให้เป็นพี่น้องฮูกลมมาอย่างไรเดิมๆเอาตามนั้น เราไม่พอใจเรื่องของเราส่วนตัว เราคาใจก็ไปทำหาคนรู้ เราอย่ามาลบ ของคนรู้ที่เขาทำคนอ่านกีตาบเขาสอนกีตาบได้เราอ่านกีตาบไม่ได้แต่เราจะลบของเขาอย่านะครับ อย่าทำอย่างนั้น ที่พูดนี้เพราะหลายๆคนเราเห็น คือทำรู้ในขณะที่ความรู้ยังไม่มี ทำเข้าใจในขณะที่ความเข้าใจยังไม่มี ผมจะยกตัวอย่าง อย่าว่าอย่าว่าแต่พวกเราคนธรรมดาอย่างนี้ ที่ผ่านมาตัวอย่างเห็นจัดจัดแจ้งแจ้ง ตอนโควิดกำลังระบาด สำนักจุใจ ถือว่าเป็นคนที่มุสลิมเขาจะว่าอาเลมที่สุดแล้วในประเทศไทย ฟัตวาว่าวาญิบต้องฉีดวัคซีน ผมเชื่อและเกินสิ่งนี้ทุกคนรู้ ถามว่าใช่ วัคซีนยังเถียงกันระหว่างยาหรือโรค ยังไม่ชัดแต่ฟัตวาออกมาแล้วว่าวาญิบ ฉะนั้นฟันธงสามล้านเปอร์เซ็นต์ผิดอย่างชัดเจน ขนาดชัดว่ายา ทิฟฟี่คือยาทุกคนรู้ ดีคอลเจนคือยาทุกคนรู้ ยาแก้หวัด ถ้าเราเป็นหวัดไม่กินยาถามว่าเราบาปหรือเปล่า ไม่บาป สูตรนักเท่านั้นเอง แต่นี่ยังไม่ชัดยาหรือโรค ฟัตวามาแล้ววาญิบ เห็นไหมครับ ทั้งที่ในหลักอุซูลุลฟิกฮ์ ยาอัสบาบุลอาดิดดออีฟ อาหารอัสบาบุลอาดิลกอวี หายจากโรค อัสบาบด้วยยาฮะกีกะฮ์คืออัลลอฮ์ หายจากความหิวอัสบาบคือข้าว คนที่ทำให้ ให้อิ่มคืออัลลอฮ์ แต่อัสบาบกับยานี้เป็นอัสบาบที่ดออีฟอัสบาบกับอาหารเป็นอัสบาบที่แข็งแกร่ง ยังไงครับ สิบคนเป็นหวัด สิบคนกินทิฟฟี่ ไม่ใช่สิบคนจะหายจากอาการเป็นหวัด แต่สิบคนที่หิว สิบคนกินอาหารอิ่มทั้งสิบคน เห็นไหมว่า อาหารคืออัสบาบุลอาดิลกอวี ส่วนยาคืออัสบาบุลอาดิลตออีฟ แต่มันน่าอเนกอนาถ อยู่นะสูงแล้ว แต่ความรู้มันไม่สม ฉะนั้นเราคนระดับล่าง ในกิตาบว่าอย่างไรเอาตามนั้นแหละเราอย่ามาพลิกแพลงไม่ใช่ระดับของเรา เพราะคนระดับเรา แค่เพื่อนถามมัฟอูลุอัจลีกับมัฟอูลุมะห์มันต่างกันอย่างไร แค่เพื่อนถามเท่านั้นหรอมองตากิบปักกิบปักกิบปักตอบไม่ได้แล้ว ทำไมทำไมล่ะความรู้เราน้อยเสียเหลือเกิน ฉะนั้นฮูกุมเดิมมาอย่างไรมาอย่างนั้นเราไม่พอใจจะทำก็ไม่ต้องทำแต่อย่าไปอ่านชิริกและก็บิดอะห์แก่คนอื่น และแน่นอนที่สุด เราเกิดมาแล้ว เราก็ต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์สร้างเรามาอัลลอฮ์พาเรากลับไป มินฮาคอลักนากุมวะฟีฮานุอีดุกุมวะมินฮานุคริจุกุมตารตันอุครอ มินฮาคอลักนากุม เราสร้างเจ้ามาจากดินวะฟีฮานุอีดุกุมและเจ้า เราจะพาเจ้าเข้าไปอยู่ในดินวะมินฮานุคริจุกุมตารตันอุครอและจากดินอีกนั่นแหละเราจะพาเจ้าออกมาอีกครั้งหนึ่งก็คือฟื้นคืนชีพในวันอาคิเราะห์ ฉะนั้นเมื่อเรารู้กันทุกคนแล้วว่าเกิดมาแล้ว ต้องล้มหายตายจากกันทุกคน เราก็ต้องเตรียมเสบียง อย่ากินลูกยอเพื่อนยอแล้วลืมเรียนเพื่อนยอแล้วลืมอิบาดะห์อย่า เพราะท้ายสุด ไม่มีใครมาห้อมล้อมเราหรอกครับต้องอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในหลุมฝังศพ เป็นที่ทุกคนรู้กุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์ทุกชีวิตย่อมลิ้มรสความตาย แม้กระทั่งคำโบราณก็ยังพูดความสัตย์จริงของมนุษย์กินสัตว์กินพืชยืดชีวิต พืชมีสิทธิ์กินดินสิ้นสงสัย วัฏจักรเวียนมาน่าสนใจ ผลสุดท้ายผืนดินก็กินคน ฉะนั้น ขอพระองค์อัลลอฮ์ดลจิต وانصر الإسلام والمسلمين في العالمين. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أما بعد، فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، خاصة المسلمين في فلسطين، إنك نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في العالم. اللهم انصر الإسلام وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين، إنك على كل شيء قدير. إن الله يأمركم بال إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.